หมอนได้เป็ดมาทำอะไรกิน ทำอะไรกิน
ลาบ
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 จัดไป อ่ะมีกระเขียงมีอีกไหม
เขียงไม่มีแล้ว
อ่ะ
มันรอฉันต้องนานนะ ฉันประชุมอยู่
เฮ้ จวด อื้อหือ
หนูรับปริญญาแล้ว
ต้มเป็ดเราจะกลายเป็นน้ำข้น
อืม อี
ใส่ลงไป
นักรีวิวทั้งหลาย
ใส่ลงไป
นี่
อืม
อ๋อดนตรีของเรา
เฮ้ย
ขอหอมหน่อย
ตายซื้อมากินคนเดียวอย่างเงี้ย
ลำลำ
ร้อนว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผสมเดี๋ยวผสม
ตอนทอดแม่งเยอะกว่านี้เฮ้ย ตอนใส่เหลือนิดเดียว
หายไปไหน
เอามาเลยยังไม่ได้กินอะไรเลย
มากใช่มาก ใส่หน่อยเสียใส่อะไรทำไรใส่หน่อย
ไม่ต้องมี
ผงวิเศษผงวิเศษ
ทำหน่อย
เอามาให้มันต้องหล่นแจมตำส้ม
ใส่มะเขือเทศลงไป
กลับไปหมดแล้ว
ชีลงไป
แซ่บ
เออ ขั้นตอนการชิมนะครับ อืม โอ้ไม่รอเลยไอ้เหี้ย อืม อืม สุดยอดว่ะ
เป็นไดโมลาเป็นแล้วอ่ะ
อืมอร่อยที่หาย นะครับ ต้มกระดูกเป็ดนะครับ แต่ที่เหลือเราไม่ทิ้งอะเรามาต้ม อืม
ร้อน
อ้าว นะ
อืม
อ่าจวด